การท่าเรือแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานในการศึกษา อันนี้มันอาจจะยังไม่คืบหน้าครับ แต่ว่ามันมีมติคณะรัฐ
ซึ่งเป็นผู้จัดงานสัมมนาเผยแพร่แนวทางการสะสมคะแนน Energy Points ภายใต้โครงการสนับสนุนการอนุรักษ์
เรียนท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาคุณธิดารัตน์รอดอนันต์ มาร่วมกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่าเมื่อครู่นี้
ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประโยชน์ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปประยุกต์ใช้
ต่อนิติบุคคลนะเราสนับสนุนต่อนิติบุคคล เพื่อนำไปปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ที่ดังกล่าวนี้เองกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน จึงได้สนับสนุนให้ทางสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม
การและเอกชนที่ได้ให้ความสนใจในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ดิฉันขอขอบและต้องขอขอบคุณทางสถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่ได้เลือกจัง
ด้วยระบบแบบง่ายๆนะตอนนี้เราพยายามเน้นคำว่าง่ายๆด้วยนะครับ ด้วยกลไกการสะสมคะแนน Energy Point ให้ดำเนินการโครงการสนับสนุนการอนุรักษ์พลังงาน และลดต้นทุนในอุตสาหกรรมขนาดย่อมท่านผู้บริหารของสถานประกอบการนั้นนะครับ 2 มีการแต่งตั้งผู้ประสานงาน ที่จะมาดำเนินการกิจกรรมอนุรักษ์พลังงานในการทบทวนแผนการอนุรักษ์พลังงาน หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะฮะ คำแนะนำทางด้านการอนุรักษ์พลังงานในโรงงานโดยผู้เชี่ยวชาญ อันนี้เป็นตัวไล่ต่อไปนะครับ โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ ท่าน
ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีมาก ไม่เพียงแต่ให้ความรู้ ยังให้เงิน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ตอนบ่ายช่วยทัวร์ไปสวรรค์อีกทีนะ
เพื่อผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณคุณณรงค์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบพระคุณ
อ๋อ4 นิ้วนะฮะ
ชู 4 นิ้วสะสม 4แลก4
อ๋อสี่ อ๋อ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวท่านจะอยู่กับเราด้านบน
ไม่เกี่ยวอะไรกับวันที่หนึ่ง
ขออนุญาตเอาทีมสภาขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกัน
เชิญเลยครับเชิญครับ
ค่ะ
เชิญครับเชิญ
ค่ะ
พี่สุนทรี
เพิ่มเติมไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
รู้เลยว่าเป็นโครงการ Energy Point 4
เรียบร้อยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สี่ขั้นตอน
ใช่แล้วครับ
4.0
4.0 ก็ได้สะสม4ก็ได้
ผม1 2 3 1 2 3 1 2 3
ไม่แน่ใจว่ากลุ่มที่ใช้นี่เป็นกลุ่มห้องแช่เย็นเหรอครับ
ดูแลนะรวมทั้งกดดันท่านผู้บริหารของกองทุนพลังงานด้วยนะ ทั้งกลยุทธ์ มันมีตำราพูดเรื่อง การลดต้นทุน รวมทั้งมันมีกลยุทธ์ เป็นการปฏิบัติ ประสิทธิภาพในการบริหารราชการมันมีอยู่4หมวด ปีที่แล้วโคราชได้ไป มีแผนทางราชการที่ดี ในแผนภาพรวมการวางแผนยุทธศาสตร์ที่สำคัญในระยะยาวหลายเรื่อง เมื่อครู่ผมคุยกับใน แผนยุทธศาสตร์ระยะยาวๆที่เกี่ยวกับโคราชหลายเรื่อง เช่น